วัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี จัดพิธีมอบโล่รางวัล และเกียรติบัตรให้แก่บุคคล
ท่าน
ชุมชน
เข้าสู่พิธีมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรให้แก่บุคคล
และองค์กรปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ชุมชน
เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีและจังหวัดราชบุรี
นางสาวฐิติลักษณ์คำพา ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี
ประจำ
ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัล และเกียรติบัตรให้แก่บุคคล
เป็นการ ประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรมัญญะ
ชุมชนและองค์กรปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ระดับจังหวัด ยี่สิบกระเป๋าจักสานนะครับเป็นกระเป๋า
ด้วยจังหวัดราชบุรีประกาศผลการคัดเลือกคนดีศรีราชบุรี
เป็นแบรนด์ตรามือสยาม
ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ถ้าทุกท่าน ถ้าท่านจะจัดงาน
ตามหลักเกณฑ์และแนวทางในการคัดเลือกคนดีศรีจังหวัด
วัน ร่วมเหงาเช่นกัน
แบ่งเป็นประเภทเด็กและเยาวชนจำนวนห้า
ทราบว่ามีโปรด้วย
รางวัล
วันนี้
และประเภทประชาชนจำนวน ห้า รางวัล เพื่อยกย่องผู้กระทำความดีมีคุณธรรม ทำประโยชน์ให้แก่สังคม
นี้เหมือนท่านได้ฟรีกลับไปเลยครับ
อุทิศกำลังกาย
ช่วยกัน
กำลังความคิด
อุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์ของที่กันแต่ว่าหลังจากการ
ปฏิบัติหน้าที่การงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เกิดผลดีเยี่ยมต่อสังคม
คัดเลือกแล้วเหลือเพียงแค่
สามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้
สี่รางวัลนะครับ
ตลอดจนเพื่อสร้างเสริมให้เกิดความรักสามัคคีขึ้น
ณัฐกัญญาสุโขจากโรงเรียนเบญจมราชินี
ในการนี้จังหวัดราชบุรี ขอเรียนเชิญบุคลากรในสังกัดของท่าน
สาม
ได้แก่ นางนวลละออกลิ่นมาลี ตำแหน่งประธานกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชน
สี่นางสาวรุ่งนภานาคสุวรรณจากศูนย์ประสานงานอาสาสมัคร
สำหรับสถานพินิจ และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดราชบุรี และประธานเขต เจ็ด รับโล่คนดีศรีราชบุรี ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมณเวลา อำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรี
ขอชื่นชมนะคะทุกท่านที่ได้รับ
มิกกี้
รางวัลใน
Hotline News
วันนี้
ข่าวราชบุรี
นะคะ
ผลิตและรายงาน
วันนี้ก็มีรางวัลอยู่ สามสี่ ประเภทนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ย บางรางวัลเนี่ยก็มาจากผลงานที่ท่านได้ทำนะคะแล้วก็ได้รับการเชิดชูเกียรตินะคะ คณะกรรมการหลายๆท่านมองเห็นว่าทุกท่านเนี่ยเป็น ต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะอย่างรางวัลคนดีศรีราชบุรีนะคะ
ท่านได้รับรางวัลตรงนี้มาพิจารณาจาก กิจกรรมด้านใดบ้างคะ
เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนค่ะ เพราะว่าเราได้ไปช่วยเหลือเด็กและเยาวชนในสถานพินิจและสถานพินิจที่แรกรับเขาเรียกแรกรับนะคะ ที่เด็กที่ยังไม่ได้ตัดสิน ตัดสินแล้วเด็กก็จะไปอยู่ในศูนย์ฝึก ตอนนี้ที่ศูนย์ฝึกของเราจะเป็น เอ่อ ปรับเปลี่ยนเป็นเขตเจ็ดนะคะ ตอนแรกเป็นเขตสองนะคะ ดิฉันเองก็ได้รับเกียรติจากทางกรมพินิจให้ดิฉันเป็น ประธาน เขตเจ็ดอีกตำแหน่งหนึ่ง จากที่เป็นประธานกรรมการสถานพินิจเด็กและเยาวชนจังหวัดราชบุรีนะคะ
คุณพ่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในด้านใดบ้างคะ
ก็เป็นกำลังใจให้เขาทุกๆเรื่องที่เขา ก็ไปทำงานในฐานะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชน ทั้งที่สถานพินิจและที่
ค่ะ
ศูนย์ฝึกอบรม เด็ก
ค่ะ
และเยาวชนเขตเจ็ดนะครับ
ค่ะ ได้รับพิจารณายังไงที่ได้มอบรางวัลเสนอของคุณแม่ไปในในในแนวทางนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับเอ่อจริงๆแล้วในเรื่องของคณะกรรมการสงเคราะห์สำหรับสถานพินิจราชบุรีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่นะครับคุณแม่น้อยผมใช้กับคุณแม่น้อยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อท่านให้การดูแลเอ่อเด็กและเยาวชนในสถานพินิจนะครับ ซึ่งเป็นสถานแรกรับนะครับ
ค่ะ
รับเด็กจาก สี่ จังหวัด แล้วยังไม่พอท่านก็ยังคงให้การดูแลเด็กนะครับ ที่อยู่ในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กเยาวชนราชบุรีนะครับ ซึ่งเอ่อดูแลจาก แปด จังหวัดนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ท่านได้กระทำไว้นะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่เองแล้วก็ทางเด็กๆเองก็ตื้นตันนะครับ ในความมีน้ำจิตน้ำใจและเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของคณะคณะกรรมการสงเคราะห์นะครับ อ่าทางกรมพินิจแล้วก็ทางศูนย์ฝึกให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นบทบาทภารกิจหนึ่งที่จะต้องส่งเสริมนะครับ ให้อ่าคณะกรรมการสงเคราะห์ที่ทำงานร่วมกับเราเนี่ยได้รับการชื่นชมหรือได้รับการอ่าสรรเสริญนะครับในระดับจังหวัดในระดับที่สูงๆขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ก็ลงมติแล้วก็ดูจากอ่าสิ่งที่คุณแม่ได้ทำไว้มาตลอดนะครับ
ค่ะ
ก็พิจารณาร่วมกันว่าเห็นสมควรที่จะส่งคุณแม่เข้าประกวดนะครับ เพื่อจะให้เป็นคนดีศรีราชบุรีนะครับ
ค่ะ